อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ช่อง G A.M.M.O.N นะครับ กับคลิปอาวุธใน Resident Evil 3 Remake เมื่อเทียบกับของจริงนะครับ เชื่อว่าตอนที่คลิปนี้ออกนะครับ หลาย ๆ ท่านก็คงจะเล่น Resident Evil 3 Remake จบกันไปหลายรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธใน Resident Evil 3 Remake เมื่อเทียบกับของจริงบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอแบ่งออกเป็น สาม part นะครับ part แรกคือปืนที่ปรากฏใน Resident Evil 2 นะครับ ซึ่งผมจะ list รายชื่อมา แต่ว่าจะขอแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปข้อมูลที่ผมทำตอน Resident Evil 2 แล้วนะครับ ผมจะขึ้นลิงก์ไว้ที่การ์ดในมุมบนขวานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นอาวุธที่โผล่ใน Resident Evil 3 Remake แล้วเมื่อเทียบกับของจริงนะครับ ส่วนที่สามนะครับจะเป็นอาวุธที่เป็น Fictional Weapon หรืออาวุธที่ ไม่มีในความเป็นจริง คือมีแค่คอนเซปต์อะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะไม่ถูกใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็สำหรับหมวดแรกนะครับ โดยอาวุธที่ปรากฏในภาคสองนะครับ จะมีทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกันนะครับ กระบอกแรกนะครับ Samurai แปด ผู้ใช้คือจิลหรือคาร์ลอส ชื่อในเกมคือ Beretta เก้าสิบสอง เอฟ เอส กระบอกที่สองนะครับ เอ็ม ยู พี ผู้ใช้ก็คือจิลและคาร์ลอสอีกเช่นเคย ของจริงคือ Heckler and Koch เอส ยู พี ปืนกระบอกนี้นะครับจะได้มาต่อเมื่อเราเล่นเกมจบแล้วเอาแต้มไปปลดล็อกในร้านขายของนะครับ กระบอกที่สาม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ผู้ใช้คือ Marvin Bernard กระบอกที่สี่นะครับ เอ ที เอ็ม โฟร์ ผู้ใช้คือจิลและคาร์ลอส ของจริงคือ เอ ที เอ็ม โฟร์ กระบอกที่ห้านะครับ Anti-Tank Rocket ผู้ใช้คือ Carlos Oliveira ของจริงคือ เอ็ม สองศูนย์สอง Flash ชิ้นถัดมา Hand Grenade ผู้ใช้จิลและคาร์ลอส ของจริงคือ เอ็ม ยี่สิบหก Hand Grenade ชิ้นถัดมา Flash Grenade ผู้ใช้คือจิลและคาร์ลอส ของจริงคือ เอ็ม แปดสิบสี่ Stun Grenade และชิ้นสุดท้าย Flamethrower ผู้ใช้คือ Nemesis และทั้งหมดนั้นก็คืออาวุธที่ปรากฏในภาค Resident Evil 2 ด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถดูข้อมูลของอาวุธเหล่านี้ได้ที่ YouTube การ์ดมุมขวาบนนะครับ หรือไม่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปพบกับอาวุธที่ปรากฏใน Resident Evil 3 Remake กันนะครับ กระบอกแรกนะครับ นั่นก็คือ จี สิบแปด Handgun นะครับ ผู้ใช้คือ Carlos Oliveira และ Jill Valentine ของจริงคือ Glock สิบแปด ปืนรุ่นนี้นะครับ เป็นหนึ่งในซีรีส์ของปืนยี่ห้อ Glock ที่โด่งดังนะครับ จุดเด่นของปืนรุ่น Glock สิบแปด นี้เลยก็คือความสามารถในการยิงรัวนะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า Machine Pistol นะครับ ถูกผลิตขึ้นตามคำร้องขอของ Austrian Counter Terrorist Eco Cobra นะครับ หรือว่าเป็นหน่วยงานต่อต้านการก่อการร้ายของออสเตรียนะครับ ผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหก ปืนรุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือโหมดการยิงแบบ Full Automatic หรือการยิงแบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถกดไกค้างแล้วปืนกระบอกนี้จะลั่นกระสุนต่อเนื่องออกมาจนหมดแมกกาซีน ปืนกระบอกนี้นั้นมีความสามารถในการลั่นกระสุนสูงมาก สามารถใช้เป็นปืนกลได้เลยทีเดียว ความจุแมกกาซีนมีตั้งแต่ สิบ นัด สิบเจ็ด นัด สิบเก้า นัด หรือ ยี่สิบสี่ นัด โดยจุดเด่นอีกข้อก็คือปืนรุ่นนี้นั้นสามารถเอาแมกกาซีนของปืน Glock สิบเจ็ด มาใช้แทนได้ ปืนรุ่นนี้นั้นเป็นหนึ่งในรุ่นที่ Glock ได้เก็บเป็นความลับสูงสุดมาโดยตลอดนะครับ โมเดลของปืนกระบอกนี้อยู่ในระดับ Highly Classified เนื่องจากปืนกระบอกนี้นั้นจะถูกเสนอขายหน่วยงานทางการทหาร หรือผู้บังคับใช้กฎหมาย หรือหน่วยงานของรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้นจะไม่มีการวางขายทั่วๆไปนะครับ โดยรุ่นที่ปรากฏในเกมนะครับ จะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน แบบแรกคือรุ่นที่ใช้โดยคาร์ลอส ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ถูกเอาระบบยิงอัตโนมัติออกไป ทำให้ไม่สามารถยิงอัตโนมัติได้ แต่ว่าสามารถยิงได้รัวโดยมีแรง recoil ต่ำเข้ามาแทน และอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นที่ถูกใช้โดยจิลซึ่งเป็น Burst Model โดยรุ่นนี้นั้นจะสามารถยิงกระสุนรัวๆเป็น Burst Mode หรือยิงเป็นชุดทีละสามนัดได้ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม จี สิบเก้า ผู้ใช้คือ Jill Valentine ของจริงคือ Glock สิบเก้า ปืน Glock สิบเก้า นะครับ เป็นรุ่นต่อจาก Glock สิบแปด โดย Glock สิบเก้า นั้นถือเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นลดขนาดของปืน Glock สิบเจ็ด หรือเป็นรุ่นที่ compact กว่านั่นเอง ผลิตครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เพื่อจำหน่ายให้หน่วยงานทางการทหารและหน่วยงานรักษากฎหมาย ปืน Glock สิบเก้า นั้น ปืน Glock สิบเก้า นั้นมีด้ามจับที่สั้นกว่า Glock สิบเจ็ด เล็กน้อย และสามารถใช้แมกกาซีนแบบเดียวกับ Glock สิบเจ็ด และ Glock สิบแปด ได้ด้วย โดย Glock สิบเก้า นั้นก็เหมือน Glock สิบเจ็ด และ Glock สิบแปด นะครับ ที่สามารถใส่แมกกาซีนได้หลายขนาด ตั้งแต่ สิบห้า นัด สิบเจ็ด นัด สิบเก้า นัด ยี่สิบสี่ นัด หรือ ยี่สิบหก นัด ไปจนถึง สามสิบสาม นัดของ Glock สิบแปด ได้เลย เนื่องจากอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าแมกกาซีนสามารถใช้แทนกันได้นะครับ สำหรับ Glock Series นั้นเป็นหนึ่งในปืนที่มี attachment หรือชิ้นส่วนติดตั้งมากที่สุดในโลก สามารถนำชิ้นส่วนหลากหลายติดตั้งเข้าไปได้ ยกตัวอย่างจากในเกมที่จะมีชิ้นส่วน สาม อย่างนะครับ นั่นก็คือ แม็กเสริม Red Dot Sight และ Silencer หรือในเกมก็คือ Modulator นั่นเองนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้จะเสริมความสามารถให้ปืนพกได้เป็นอย่างดี กระบอกถัดมา Baikal สี่สี่สอง ผู้ใช้คือ Nikolai ของจริงคือ Baikal สี่สี่สอง ปืนกระบอกนี้นั้นเป็นปืนสัญชาติรัสเซียนะครับ ผลิตโดยบริษัทมาคารอฟในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า และยังผลิตอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยปืนของมาคารอฟนั้นเป็นหนึ่งในปืนพกรัสเซียที่ดังที่สุดในรัสเซียเช่นกัน เคียงคู่กับปืนยี่ห้อโทกาเรฟเลยนะครับ โดยปืนสั้นของมาคารอฟนั้นจะมีขนาดกระสุนทั้งหมด สอง ขนาดเช่นกัน นั่นก็คือ เก้า มิลลิเมตร และจุดสามแปด ปืนของมาคารอฟนั้นจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก ซึ่งนั่นก็ต้องชดเชยด้วยจำนวนแมกกาซีนที่มีขนาดเล็กนะครับ นั่นก็คือประมาณ แปด นัดต่อหนึ่งแมกกาซีน กระบอกถัดมา ชื่อในเกม จุดสี่สี่ เอ อี Lightning Hawk ผู้ใช้คือ Jill Valentine ของจริงคือ Desert Eagle Mark สิบสี่ ขนาดกระสุน จุดสี่สี่ เอ อี Magnum โดยปืนกระบอกนี้นะครับ ก็จัดเป็นปืนในซีรีส์เดียวกันกับกับ Lightning Hawk ในภาคสองนะครับ ต่างกันที่ขนาดกระสุน โดยในภาคสองจะใช้กระสุนขนาด จุดห้าศูนย์ แต่ในภาคสามจะใช้กระสุนขนาด จุดสี่สี่ แทน ซึ่งขนาดกระสุนนั้นก็แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าความสามารถของปืนกระบอกนี้นั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ มันจัดเป็นปืนแมกนัมที่มีประสิทธิภาพสูงมากอีกกระบอกหนึ่งนะครับ โดยส่วนมากนั้นปืนของ Desert Eagle นั้นการจะเปลี่ยนขนาดกระสุนที่ใช้ก็สามารถทำได้เพียงแค่เปลี่ยนลำกล้อง ชุดลูกเลื่อนและแมกกาซีนเพื่อยิงกระสุนขนาดต่างกันแค่นั้นเอง ทำให้ปืนของ Desert Eagle นั้นมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงนะครับ สามารถใช้กระสุนข้ามขนาดได้โดยเปลี่ยนชิ้นส่วนแค่ไม่กี่ชิ้นส่วนเท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ กระสุนขนาดจุดสี่สี่กับกระสุนขนาดจุดห้าศูนย์ก็มีข้อแตกต่างในการใช้งานต่างกันมากพอสมควร ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับ นิยมครอบครองกระสุนขนาดจุดสี่สี่มากกว่า เพราะมันครอบครองได้ง่ายกว่านั่นเอง กระบอกถัดมา ชื่อในเกม เอ็ม สาม Shotgun ของจริงคือ Benelli เอ็ม สาม Super เก้าสิบ ผู้ใช้คือ Jill Valentine ปืนกระบอกนี้นะครับ Benelli เอ็ม สาม นั้นเป็นปืนรุ่นเดียวกับในภาค Original เลย ต่างกันตรงที่ เอ่อ Benelli เอ็ม สาม ในภาค Remake นั้นจะมีพานท้าย โดยที่ภาค Original นั้นไม่มีนะครับ พานท้ายในเกมภาคนี้ก็มีสองแบบเช่นกันนะครับ มีทั้งแบบพานท้ายไม้ซึ่งติดมาให้ตั้งแต่แรก กับพานท้าย Tactical นะครับ หรือว่า Tactical Stock ที่เราสามารถหามาเปลี่ยนได้นะครับ โดย Tactical Stock นั้นจะทำให้มันมีน้ำหนักเบาลงนะครับ แล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น Benelli เอ็ม สาม นะครับ ผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ความจุทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด นัดบวกหนึ่ง อันนี้คือกรณีที่ใส่ Tubular Magazine หรือว่า Magazine เสริมแล้วนะครับ ซึ่งก็ตรงตามในเกมที่ว่ากระสุนเต็มแม็กจะอยู่ที่ แปด นัดนะฮะ Benelli เอ็ม สาม นั้นเป็นปืน Pump Action Shotgun แต่ว่าก็สามารถ Modify เปลี่ยนให้เป็น Super เก้าสิบ ที่เป็น Semi Automatic Shotgun ได้เช่นกัน จัดเป็นปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกที่น่าใช้เป็นอย่างมากเหมือนกันนะครับ กระบอกถัดมา ชื่อในเกม ซี คิว บี อาร์ Assault Rifle ผู้ใช้คือ Jill Valentine และ Carlos Oliveira ของจริงคือ Colt Model เก้าสามสาม โดยปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน Assault Rifle ที่มีรูปร่างลักษณะอ้างอิงจาก เอ็ม โฟร์ และ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ ปืนชนิดนี้จัดเป็นปืน carbine หรือ carbine แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ โดยปืน carbine นี้นะครับ มันก็คือปืน Assault Rifle ที่มีขนาดลำกล้องสั้นกว่า Assault Rifle ปกติ ทำให้มันมีน้ำหนักเบากว่า แต่ขณะเดียวกันก็สามารถใช้กระสุนขนาดเดียวกับ Assault Rifle ปกติได้ ซึ่งในเกมนะครับ ปืนกระบอกนี้ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร นาโต้ มีอัตราการยิง เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที โดยปืนกระบอกนี้นั้นในเกมเขียนว่า ซี คิว บี อาร์ นะครับ นั่นหมายถึงว่าปืนไรเฟิลกระบอกนี้เหมาะกับการใช้ใน close quarter นะครับ หรือการต่อสู้ระยะประชิด ซึ่ง Carbine นั้นเหมาะกับการต่อสู้ในพื้นที่แคบมากกว่าปืน Assault Rifle ทั่วๆไปนะครับทำให้มันเป็นปืนที่เหมาะกับการปฏิบัติการในที่แคบ แต่ต้องการความรุนแรงมากกว่าปืน Submachine Gun นั่นเองนะครับ กระบอกถัดมาชื่อในเกม เอ็ม จี แอล Grenade Launcher ผู้ใช้คือ Jill Valentine ของจริงคือ เอ็ม สามสิบสอง เอ หนึ่ง Grenade Launcher โดยปืนกระบอกนี้นะครับ ในเกมนั้นได้ถูก modify ระบบการยิงจาก Double Action มาใช้ระบบการยิงที่พอยิงแล้วต้องใช้มือในการบรรจุกระสุนนัดใหม่แบบ manual ซึ่งผู้ที่ทำการ modify อันนี้ก็คือโรเบิร์ตเคนโดนั่นเอง โดย Grenade Launcher รุ่นนี้นะครับ เป็นอาวุธที่ผลิตในประเทศแอฟริกาใต้หรือ South Africa นะครับ ชิ้นถัดมาชื่อในเกม Demolition Charge ผู้ใช้คือ Carlos Oliveira ของจริงคือระเบิด ซี โฟร์ โดยระเบิด ซี โฟร์ นั้นนะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่าระเบิดพลาสติกหรือ Plastic Explosive ที่อยู่ในประเภทของ Composition C นั่นเอง มีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า พี อี ซี หรือ Plastic Explosive Number โฟร์ โดย ซี โฟร์ นั้นเป็นระเบิดที่มีลักษณะพิเศษคือ มีลักษณะคล้ายดินเหนียวสามารถปั้นเป็นก้อนต่างๆได้ตามต้องการ และจะเกิดระเบิดขึ้นต่อเมื่อถูกกระตุ้นด้วยตัวจุดระเบิด ระเบิด ซี โฟร์ นั้นมีพลังทำลายล้างสูงมาก ยิ่งใช้ในปริมาณมากก็ยิ่งพลังเยอะขึ้น และด้วยความยืดหยุ่นในการใช้งานเนื่องจากมันมีลักษณะคล้ายดินเหนียวสามารถปั้นขึ้นรูปได้ตามต้องการ ทำให้มันถูกนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ โดยกองทัพต่างๆของประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะครับ จัดเป็นอีกหนึ่งระเบิดที่ได้รับความนิยมสูง และมีประสิทธิภาพรุนแรงมากอีกประเภทหนึ่งเลยนะครับ ชิ้นถัดมา เอ็ม สิบแปด Claymore Mine ผู้ใช้คือ Carlos Oliveira เอ็ม สิบแปด Claymore หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามระเบิด Claymore นะครับ เป็นกับระเบิดต่อต้านบุคคลที่ถูกผลิตโดยกองทัพสหรัฐ ซึ่งถูกนำมาใช้ในสงครามเวียดนามเป็นครั้งแรก โดยมีลักษณะการทำงานคือเมื่อระเบิดทำงาน ดินระเบิดข้างในจะผลักลูกเหล็กขนาดเล็กจำนวนมาก พุ่งออกไปในรัศมีประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ในลักษณะทรงกรวยแบบ หกสิบ องศา ข้างหน้าอุปกรณ์ ซึ่งเหมาะมากในการใช้ในการซุ่มโจมตีศัตรูที่เป็นทหารราบ และยานพาหนะที่ไม่ได้หุ้มเกราะนะครับ โดยระเบิดเคลมอร์นั้นอาจจะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับกระสุนลูกซองแบบลูกปลาย ต่างกันที่ระเบิดเคลมอร์จะมีพลังการทำลายสูงกว่ามาก และมักจะถูกใช้ในการก่อวินาศกรรมตั้งแต่สงครามเวียดนามเป็นต้นมาเลยนะครับ โดยสงครามล่าสุดที่ปรากฏว่ามีการใช้งานนั่นก็คือสงครามในอัฟกานิสถานนั่นเองนะครับ เอาครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับกับหมวดที่สองนะครับ อาวุธที่ปรากฏในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ต่อไปเราจะไปพบกับอาวุธที่จัดเป็น fictional weapon หรืออาวุธที่มีคอนเซปต์แต่ของจริงนั้นแทบไม่ปรากฏออกมาให้เห็นการใช้งานจริงหรืออยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับ โดยกระบอกแรกนะครับ ชื่อในเกม Ferromagnetic Infantry Use Next Generation Railgun หรือ Codename Finger ผู้ใช้คือ Jill Valentine ของจริงคือ Railgun โดย Railgun นั้นนะครับ ชื่อภาษาไทยมีอีกชื่อหนึ่งว่าปืนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบรางคู่ขนานนะครับ คอนเซปต์อาวุธชนิดนี้นั้นมีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับทำให้อาวุธชนิดนี้เป็นแค่คอนเซปต์เท่านั้นยังไม่ถูกเอามาใช้งานจริงนะครับ โดย Railgun นั้นมีหลักการทำงานพูดสั้นๆก็คือจะเป็นปืนที่มีส่วนประกอบเป็นรางคู่ขนานสองรางนะครับ และจะยิงวัตถุที่เป็นกระสุนปืนออกไปด้วยการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าในรางคู่ขนาน ส่งผลให้กระสุนนั้นพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงมาก และเนื่องจากกระสุนพุ่งออกมาด้วยความเร็วสูงนั่นเองทำให้พลังงานจลน์ที่อยู่ในลูกกระสุนขณะที่พ้นออกจากปากลำกล้องนั้นมีพลังงานสูงมากตามไปด้วย พลังงานจลน์ที่ออกจากเรลกันนั้นจะเหนือกว่าพลังงานจลน์จากอาวุธทุกชนิดที่มีขนาดกระสุนเท่ากัน ต้องวงเล็บว่าณปัจจุบันและในขณะนี้เท่านั้นด้วยนะครับ โดยความเร็วกระสุนที่พุ่งออกมานั้นจะมีความเร็วสูงกว่าเสียงหลายเท่าตัว โดยหนึ่งในข้อจำกัดของเรลกันก็คือแหล่งพลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาลที่ต้องถูกนำมาใช้งานเพื่อเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ และนั่นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทฤษฎีอาวุธชนิดนี้ต้องอยู่แค่บนหน้ากระดาษจนถึงในช่วงหลังปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็นต้นมานั่นเอง โดยในปัจจุบันนะครับ อาวุธประเภทเรลกันนั้นถูกวิจัยโดยกองทัพสหรัฐจนถึงขั้นสามารถนำมาติดตั้งบนเรือรบเพื่อทดสอบการใช้งานจริงได้แล้วนะครับโดยเรลกันเนี่ยในอนาคตนะครับคาดว่าจะเป็นหนึ่งในอาวุธที่จะมาเปลี่ยนโฉมอาวุธในปัจจุบันได้เลยทีเดียว ถ้าสามารถจัดการกับข้อจำกัดต่างๆของเรลกันได้แล้วนะครับ ถัดมา Raiden ผู้ใช้คือจิลวาเลนไทน์และคาร์ลอสโอลิเวราโดยปืนไรเดนนะครับก็จัดเป็นปืนที่ค่อนข้างจะเป็น fictional เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงไฟฟ้าออกไปนะครับ definition ในเกมเขียนว่าเป็นปืนที่ Umbrella ผลิตออกมาเพื่อใช้ปราบปรามกับ บี โอ ดับเบิลยู ที่หลุดการควบคุมอะไรแบบนี้นะครับ โดยจะมีความสามารถต่อเมื่อยิงใส่จุดอ่อนเท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆปืนกระบอกนี้ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างเป็นปืนในจินตนาการเป็นนิดนึงยังไม่สามารถใช้ได้ตามความจริงนะครับ และกระบอกถัดมา Rocket Launcher ผู้ใช้คือ Nemesis โดยของจริงที่ใกล้เคียงคือ เอฟ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger เอฟ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger นะครับ หรือว่า Man Portable Air Defense System นะครับ เป็นเครื่องยิงจรวดที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จนถึงปัจจุบัน มีความสามารถในการใช้งานโดยพลทหารหนึ่งคน จัดเป็นอาวุธประเภท missile ที่สามารถนำวิถีได้ด้วยระบบอินฟราเรด อาวุธชนิดนี้ถูกผลิตโดยกองทัพสหรัฐและถูกใช้ในสงครามต่างๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งไอ้ Stinger นี้เนี่ย มันเป็นอาวุธของ Nemesis ในภาค Original นะ แล้วก็ Rocket Launcher ของ Nemesis ในภาค สาม Remake นั้นก็เอาจริงๆก็ดูคล้ายๆไอ้ปืนชนิดนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันถูก modify ซะแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะครับ แต่ว่า ยังคล้ายๆเดิมอยู่แหละ เพราะว่ามันนำวิถีนะฮะ จะสังเกตว่าเวลายิงปุ๊บเนี่ย มันมีเลเซอร์นำหน้ามาก่อนนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นคอนเซปต์อาวุธชนิดเดียวกันนะครับผม โดยขนาด missile ของ Stinger นะครับ จะมีความใหญ่กว่า เอ็ม สองศูนย์สอง Flash ที่ หกสิบหก มิลลิเมตร แต่จะเล็กกว่า เอ ที เอ็ม โฟร์ ที่ แปดสิบสี่ มิลลิเมตร อยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าขนาด missile ที่ใช้กับ Stinger นั้นจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร นั่นเองนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับอาวุธใน Resident Evil 3 Remake เมื่อเทียบกับของจริงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามโปรเจกต์นี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ผมจะปล่อยคลิปอาวุธในเกม Resident Evil หรือในเกมต่างๆออกมาเรื่อยๆหลังจากนี้แน่นอนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ และคลิปนี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูคอนเทนต์แรๆต่อกด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ